รายงานออกมาจากทางด้านของพรรคเพื่อไทยที่แจ้งว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นได้มีการทำหนังสือชี้แจงกับทางกกต.ค่ะในเรื่องของการกำหนดนโยบายที่ใช้ในการประกาศโฆษณาของพรรครวมเจ็ดสิบนโยบายด้วยกันถึงตัวคุณแสวงบุญมีเลขากกต.ตามที่ได้ให้มีการแก้ไขรายการต่างๆให้มันครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยและก็ในส่วนของการกำหนดนโยบายนะคะที่ต้องใช้จ่ายเงินเนี่ยตามมาตราห้าสิบเจ็ดของพรบที่ว่าด้วยพรรคการเมืองที่ต้องระบุสามเรื่องด้วยกันก็คือหนึ่งวงเงินที่ต้องใช้สองที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการและก็สามความคุ้มค่าประโยชน์ในการดำเนินการและก็ความเสี่ยงซึ่งทั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในท้ายของหนังสือเนี่ยที่ทางพรรคเพื่อไทยส่งไปถึงกกต.ก่อนระบุถึงทั้งสามหัวข้อเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะบอกเอาไว้ว่าเพื่อไทยเนี่ยขอเรียนว่าได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านมาตั้งแต่การยึดอำนาจการปกครองประเทศเมื่อปีห้าเจ็ดการกำหนดนโยบายและก็วงเงินงบประมาณที่จะใช้เนี่ยต้องคำนึงถึงสถานะการเงินที่เป็นอยู่เมื่อได้รับโอกาสบริหารประเทศนโยบายและวงเงินที่จะใช้จึงอาจมีการปรับให้เข้ากับสถานการณ์และอาจต้องผูกพันงบประมาณต่อเนื่องเพื่อความสำเร็จของโครงการค่ะ โดยสำหรับนโยบายนะคะที่เป็นไฮไลท์ของการชี้แจงครั้งนี้คุณผู้ฟังคะมันอยู่ที่ลำดับหกสิบแปดในนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยระบุวงเงินที่จะใช้ในครั้งนี้เอาไว้นะคะอยู่ที่ ห้าจุดหก แสนล้านค่ะโดยที่มาของเงินที่ใช้ดำเนินการเนี่ยก็คือจากการบริหารระบบงบประมาณและระบบภาษี หนึ่ง ประมาณการรายได้รัฐที่เพิ่มขึ้นในปีหกเจ็ดจำนวน หกจุดสอง แสนล้าน แล้วก็สอง ภาษีที่ได้มาจากผลคูณต่อเศรษฐกิจจากนโยบาย หนึ่งแสนล้าน แล้วก็การบริหารจัดการงบประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนล้านกับการบริหารงบประมาณด้านสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน เก้าหมื่น ล้าน ทั้งหมดนี้สามารถปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมตามสถานการณ์ด้านการคลังของประเทศโดยไม่มีการกู้เงิน นี่นะคะก็จะใช้เงิน ห้าจุดหก แสนล้านแล้วค่ะจากสี่แหล่งด้วยกันนะคะที่ทางพรรคเพื่อไทยได้แจกแจงกันเอาไว้ก็คือจากรายได้ของรัฐที่เพิ่มขึ้น สองจุดหก แสนล้าน จากภาษีค่ะที่ได้มาจากผลคูณต่อเศรษฐกิจจากนโยบาย หนึ่งแสนล้านจากการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยนะคะก็คือจะต้องไปหั่นงบนะคะรายกระทรวงนั่นแหละ หนึ่งจุดสาม แสนล้านและก็การบริหารงบประมาณด้านสวัสดิการที่มันซ้ำซ้อนนะคะก็จะแซะออกมาอีก เก้าหมื่น ล้านทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเงิน ห้าจุดหก แสนล้านนะคะที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้นประมาณการกันเอาไว้ว่าจะนำเงินก้อนนี้มาแจกประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปคนละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองทีนี้พรรคเพื่อไทยก็ยังแจกแจงต่อไปอีกคุณผู้ฟังคือในส่วนของความคุ้มค่าของโครงการและก็ประโยชน์ในการดำเนินนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเขาชี้แจงว่าประชาชนได้รับเงินดิจิทัลกันทั่วถึงค่ะและมีเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อการกระตุ้นและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศที่จะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนทุกพื้นที่ทั่วประเทศทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวอย่างเท่าเทียมและสูงกว่าเม็ดเงินที่ใช้โดยประชาชนทุกคนเนี่ยมีกระเป๋าเงินดิจิทัลจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อมาตรการทางด้านการคลังในอนาคตเพราะว่าสามารถใส่โปรแกรมเพื่อระบุเงื่อนไข ในการใช้เงินดิจิทัลและทำให้มาตรการทางด้านการคลังมีประสิทธิภาพสูงสุดประเทศจะเข้าสู่ระบบการเงินรูปแบบใหม่ผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อรองรับการเปลี่ยนของระบบการเงินโลกและภาคธุรกิจก็จะได้รับอานิสงส์จากกำลังซื้อของประชาชนที่เพิ่มขึ้นอย่างเท่าเทียมทั่วถึงในทุกพื้นที่ และนอกจากนั้นนะคะนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจำนวน เจ็ดสิบ นโยบายที่ใช้ที่ได้ชี้แจงในวงเงินนะคะที่มาของงบประมาณความคุ้มค่าประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยจากนโยบายในหัวข้ออื่นๆนะยังมีเรื่องของนโยบายเงินสมทบคนสร้างตัววงเงินที่ต้องใช้ เก้าหมื่น ล้านนโยบายสวัสดิการผู้สูงอายุ สามแสน ล้านรถไฟฟ้ากทม ยี่สิบ บาทตลอดสาย สี่หมื่น ล้านบวกกับ แปดพัน ล้านต่อปีและก็นโยบายเชื่อมโยงรถไฟขนส่งสินค้าจากลาวเข้าสู่ท่าเรือแหลมฉบังและสนามบินสุวรรณภูมิ สี่จุดห้า หมื่นล้านเชื่อมโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ แปดหมื่น ล้านนโยบายบริหารจัดการน้ำไม่ท่วมไม่แล้งเบื้องต้นใน ห้าแสน ล้านเงินเดือนคนจบปริญญาตรีอีก สองจุดห้า หมื่น แล้วก็ใช้เงิน สี่หมื่น ล้าน สนับสนุนส่งเสริม เอส เอ็ม อี อีก สามหมื่น ล้านนโยบายยกระดับอีก สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเพิ่มอีก สองหมื่น ล้านร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีก สามพัน ล้านซึ่งถ้าหากว่ามีการดำเนินการครบ เจ็ดสิบ นโยบายในระยะเวลา สี่ ปีเมื่อนำจำนวนเงินที่จะใช้ทั้งหมดมารวมกันแล้วเนี่ยวงเงินที่จะใช้ซึ่งมาจากการบริหารระบบงบประมาณและการบริหารระบบภาษีจะอยู่ที่วงเงินประมาณ สาม ล้านล้านบาทก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้พาดหัวนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะใช้ในการบริหารประเทศในช่วง สี่ ปีเนี่ยคือเงิน สาม ล้านล้านบาทด้วยกันค่ะ มีรายงานด้วยนะคะผู้ฟังว่ากกตเนี่ยเขาได้รับแจ้งรายละเอียดนโยบายการหาเสียงตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด กับพรบที่ว่าด้วยพรรคการเมืองจากบรรดาพรรคการเมืองครบทั้ง เจ็ดสิบ พรรคการเมืองแล้วนะคะซึ่งทุกพรรคเนี่ยส่งในกำหนดเวลาและสำนักงานก็กำลังดาวน์โหลดข้อมูลนโยบายของทุกพรรคเนี่ยเรียงตามหมายเลขบัญชีรายชื่อของพรรคลงในเว็บไซต์ของทางสำนักงานค่ะเพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนได้ตรวจสอบกันต่อไป และหลังจากนี้นะคะทางสำนักงานเองก็จะมีการตรวจสอบรายละเอียดการชี้แจงนะคะว่าครบทั้งสามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไหมคือจะต้องมีการระบุวงเงินที่ต้องใช้ค่ะและก็ที่มาของเงินที่จะใช้ดำเนินการและก็จะต้องระบุถึงความคุ้มค่าและก็ประโยชน์ในการดำเนินนโยบายพร้อมกับจะต้องระบุนะคะผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายหรือไม่ และขณะเดียวกันค่ะจะต้องพิจารณาว่านโยบายหาเสียงที่ว่านี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมหรือว่ามีการปกปิดข้อมูลที่ควรจะแจ้งไหมเพราะ จะเข้าข่ายผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งปี สองห้าหกหนึ่ง ในมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ ห้า หลอกลวงให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือว่าพรรคการเมืองได้ถ้าหากว่าไม่มีการแจกแจงในแง่ของรายละเอียด และก็มีรายงานค่ะคุณผู้ฟัง ว่าสำหรับพรรคการเมืองอื่นๆนะคะ ที่ส่งข้อมูลไปยังกกตเนี่ยอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือลดต้นทุนเกษตรกรวงเงิน หกพัน ล้านเพิ่มเงินสมทบของภาครัฐค่ะเพื่อให้แรงงานในระบบประกันสังคมวงเงิน สองจุดเก้า หมื่นล้านค่ะหนึ่งอำเภอร้อยทุนการศึกษาปีละ หนึ่งพัน ล้านกองทุนฉุกเฉินประชาชนวงเงิน สามหมื่น ล้านบัตรสวัสดิการ พลัส วงเงิน เจ็ดจุดหนึ่ง หมื่นล้านคนละครึ่งภาคสองวงเงิน สี่หมื่น ล้านเที่ยวด้วยกันนะคะเที่ยวด้วยกันเมืองรองภาคสองวงเงิน หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านค่ะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สี่หมื่น ล้านช่วยเหลือเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดปีละ สี่พัน ล้านกองทุนพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวปีละ หนึ่งพัน ล้านค่าตอบแทนอปพรวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านรวมวงเงินที่ทางพรรครวมไทยสร้างชาติจะใช้จ่ายเนี่ยคือ สองจุดห้า แสนล้านค่ะในขณะที่พรรคพลังประชารัฐนะคะมีไฮไลท์ที่น่าสนใจก็อย่างเช่นบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยและก็ฟรีประกันชีวิตประชารัฐในวงเงิน หนึ่งจุดสองแปด แสนล้านค่ะแม่บุตรธิดาประชารัฐ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แสนล้านเบี้ยผู้สูงอายุ สี่จุดเก้าห้า แสนล้านสุขภาพครบวงจร ห้าพัน ล้าน การบริหารจัดการน้ำ หนึ่งหมื่น ล้านบริหารที่ดิน สามพัน ล้านบาท และก็กองทุนประชารัฐวงเงินปีละ หนึ่งแสนล้านก๊าซประชาชน สองจุดสี่ หมื่นล้านเรียนฟรีถึงปริญญาตรี ห้าจุดสอง หมื่นล้านรวมใช้จ่ายนะคะของพรรคพลังประชารัฐอยู่ที่ หนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะ นี่แหละนะคะที่วันนี้เป็นรายงานกันออกมากับรายละเอียดที่ทางแต่ละพรรคการเมืองนั้นนะคะได้แจกแจงกันไปกับทางกกตค่ะคุณผู้ฟัง